เฝอเป็นอาหารประจำชาติของชาวเวียดนาม ซึ่งพัฒนามาจากการทำก๋วยเตี๋ยวของประเทศจีน และมีลักษณะคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวของไทย การรับประทานเฝอให้อร่อย ต้องรับประทานร่วมกับผักเคียงและน้ำจิ้ม ซึ่งจะช่วยเพิ่มความอร่อยในการทาน เดิมแล้วเฝอจะใช้เนื้อวัวในการทำ แต่ปัจจุบันได้มีการประยุกต์ให้ใช้เนื้อหมู และหมูยอทำด้วย เพื่อเพิ่มทางเลือกที่หลากหลายให้กับผู้บริโภค ได้เลือกรับประทานกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันเช่นเคยนะคะ อ่าวันนี้เราจะมาแนะนำอาหารประจำชาติของประเทศเวียดนาม นั่นก็คือเฝ๋อค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะทำเฝ๋อเราก็ต้องรู้จักวัตถุดิบกันก่อนนะคะ เชิญชมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปนะคะ คือน้ำซุปกระดูกหมูเคี่ยวประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอะค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นนะคะ เส้นเฝอของเวียดนามก็จะมีลักษณะเด่นเป็นพิเศษก็คือจะมีความเหนียวและนุ่มค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นหมูยอ เป็น หมูลวกแล้วก็เป็นตับค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ อ่า แล้วก็เป็นหอมหัวใหญ่ซอยค่ะ นี่คือมะนาว อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมเจียว พริกขี้หนูโขลกนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมผักชีหั่น แล้วก็ ส่วนด้านนี้เป็นผักเคียงนะคะ อ่า ก็ประกอบไปด้วยโหระพา ผักกาดหอม อ่า ถั่วงอกค่ะ อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาว ส่วนนี้เป็นซอสเพื่อที่จะเอาไว้ทำน้ำจิ้มนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบไว้พร้อมแล้วนะคะ ต่อไปนี้เราก็ลงมือทำกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นผักสดค่ะ รองพื้นก่อน พอประมาณนะคะ ไม่ต้องใส่มากก็ได้ค่ะ เป็นผักกาดหอมแล้วก็ ถั่วงอกค่ะ อ่า โอเคแล้วค่ะ ต่อไปแล้วก็ตามด้วยเส้นนะคะ เส้นที่ลวกเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไป ความเหนียวนุ่มของมันค่ะ รู้สึกจะตักยากนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ใส่เป็นพวก หมูยอนะคะ ก็เป็นตับ อันนี้ก็จะเป็นหมูลวกนะคะ วางลงไป ค่ะ ต่อมาก็ใส่เป็นหอมหัวใหญ่ซอยนะคะ ตามด้วยขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็ จะเป็น กระเทียมเจียวนะคะ ก็ต้นหอมผักชีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า ก็จะตามด้วยน้ำซุปนะคะ หอมค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ ร้อนๆเลย อ่า ก็ตักใส่พอประมาณนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ เฝ๋ออาหารประจำชาติของประเทศเวียดนาม หอมน่ารับประทานมากเลยค่ะคุณผู้ชม เฝ๋อมีคุณค่าทางโภชนาการต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เกลือแร่ และวิตามิน เรียกได้ว่ามีคุณค่าทางโภชนาการครบห้าหมู่เลยทีเดียวค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเฝ๋อของเรา คุณผู้ชมก็อย่าลืมลองทำรับประทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Mẹ.